เอาสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และกาย เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวอุบลรถไถซิ่งครับกราบสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวอุบลรถไถล้านครับผม เอาคลิปนี้อยู่กับต่อพ่อแล้วคือเก่า Massey Ferguson สี่เจ็ดศูนย์แปด แปดสิบห้าแรงม้าเทอร์โบครับสี่สูบเลี่ยงเสียงหวาน สี่พันสี่ร้อยซีซี แรงบิดสามร้อยสี่สิบห้านิวตันเมตร มาในรอบที่พันห้าครับ รอบบ่ได้สูงแล้วก็บ่ได้ต่ำจนเกินไปรอบกำลังพอดีครับซ้ำสาวมหก โอ้ โอ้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  เบิ่งแล้วสิปักดินบาน เปิดโถ หาเบิ่งยากได้ครับอุบลผู้ใดอยากเบิ่ง แมสซี่ต้องมาเบิ่งคันนี้เพราะว่ามีคันเดียว ยิ่งตรงมาจากกาฬสินธุ์ครับคันนี้ ซื้อมาได้กาฬสินธุ์ เบิ่งคันเกียร์ นาซีเกียร์สอง เออเบิ่งแล้วจอกี่ดิน จอดินพ่นเชียงแข็งไหม เกียร์สองเกียร์สอง เบ้ย อุ้ย ม่วนดินดีแห้งครับหันระว่ำระว่ำ หันบันบักคาง โอ้ ยิงใส่เลยว่ะยิงใส่กันแท้เลยเด่น นั่น อุ้ยขาดย่อยเลย เบ้ย ปอด กำลังเหลือๆครับ อุ้ย
เดิมๆมาเลยที่ปั๊ม
จูนปั๊มนิดหน่อย ก็สิคือกันตัวบอกเพิ่นมาเบิ่งคลิปข่อยแล้วติ <laughs> เบิ่งรถ เบิ่งรถรอ <laughs> เออ โอ้ บึบ โอ้ย อุ้มดินนี่สวดเวทขึ้นแล้วเนาะ โอ้ โอ้เกียร์สามได้บาท โอ้ย <laughs> บึ้มโอ้ย เมียบไว้ พวกเราฝันเกียร์สามเลยบ่ โอ้ โอ้ยเหยียบคันเร่งเติมเรื่อยๆ โอ้ย <laughs> ก็สุดยอดความแรงครับ Massey Ferguson อุ้ยแบบไหวดีดิ อยากให้เจ้าเอามาเห็นไกลๆไหมเฮ็ดจังไดหนอ โดดเข้ามานั่งในโทรศัพท์ข่อยดิ ไวดีเอาบ่ไวดำกล่องเด้ที่สามเด้กูล่ะ เปิด ไปเรื่อย <laughs> เอาก้านผ้ามากั้งเอา ซีดเวทได้เวิดมือ อุ้ย ห่วย เกียร์สามจอกันเท่เลย โอเคสองเลยเว้ยเปลี่ยน โอ้ใส่ เอา บุ๊บ เออ งัดสองเลยครับบัดนี้ โอ้ย ฮะ
โอ้ให้ให้ ที่เอาให้เนี่ยมันเป็นให้เดียว
ให้นี่ลงมาใส่ให้นี่บ่จัก ให้วนอยู่ไกลโพด
โอ้แต่เมื่อมันก็อยู่แล้วไก่
พอยเอามาเบิดกระเป๋าเลย อุ้ย <laughs> ฮ้อนก็ยังบ่แล้ว โว้ลงหาง คิดว่า <laughs> ดองอยู่บ่วัยรุ่นนี้ บ่มีให้ดอง อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ